สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยามมองน้ำกันครับ ยามไปแน่ละน้อยหนึ่งแล้วครับ อันนี้ ปลาคบปลาเบี่ยวนี่ครับเข้าอื่นปลาคบแม่น้ำโขงครับ มองสี่เส้นหน่อยๆขาดขาที่เก่าแล้วครับ เออนี่ก็ปลากด กดกระไดแน่ละปลาขั้นจะคือครับกระถือ อ่ะ รุ่นต่อน้ำกันนี่ครับจ้องเฮ้ยอุ้ยยึกแห้งขนาดเลย โอ้ยคือ เอาฟุกอีกแล้วครับนี่เอา เอาโอ้โห <laughs> โอ้เห็นบ่เด้ โอ้ขาดซะเนาะ มองสี่เส้นครับ อุ้ยปลายังวะ ปลาปากปลาเบียนใหญ่ครับ อุ้ยฟุกอีกแล้ว มองสี่เส้นครับนี่ โอ้ มองน้อยๆครับ น้อยๆขาดขาดคือเก่า นี่ โอ้เดี๋ยวแกะก่อน โอ้ ด่างแหลกครับ ไล่แต่ผีขึ้นไป มาลองแต่ผีขึ้นเมื่อ อ๋อเดี๋ยวให้เบิ่งจังหน่อยก่อน โอ้ย เกือบเกือบโลได้ครับ ปลาปลาคบ ปลาคันจะคือ สองตัวแล้วก็ปลากดตัวหนึ่ง มองสันๆขาดๆครับเอาเดี๋ยวไปต่อไปรุ่นดังไม้ต่อเลยครับ อ่ะนี่ครับ ได้อีกแล้ว เป็นไผ่ครับ ปลานี่สิไล่กว่าหมูครับ ช่วงนี้สิมีแต่ปลาอันนี้ ปลาเวียนไฟ ปลาปากหางแดงแล้วแต่เขาสิเอิ่นครับมีหลายชื่อ แต่ว่าทั้งทั้งบ้านผมนี่เอิ่นไฟเวียนไฟ น้ำขึ้นครับโบบันไดหรอกครับมัน ขี้เหงื่อหลาย เหงื่อสิหลายเนี่ยจักหน่อย โอ้ทำเวลาครับ เอาถืออีกแล้วตัวหนึ่ง อย่ายังจะมาอย่างโอ้สิรุดแล้ว ปลาสกางครับปลาอีเก่ง เอา เอาไว้ที่นี่ก่อน เอานี่ครับอันนี้ปลาเอิญ ปลาเอิญตาแดง ปลาที่เลี้ยงแล้วก็ใหญ่ไว้ครับ ยังบ่ทันตาย ปลาแม่น้ำโขงครับเอาเลี้ยนลูซื้อปลาไปนำ เป็นปลาที่เลี้ยงแล้วก็ใหญ่ไว้ครับ เขานิยมเลี้ยงกัน ปลาเอิญซื้อมันเอา ยามต่อเลยครับ เอาลุ้นน้ำกันต่ออีกครับ เอ้ยมองน้อยครับมองน้อย เอา เอา ปลาย่อนตาโลครับของแสบแล้วครับมาแล้ว ปลาย่อนครับ ปลาหนัง แกงใส่ไข่มดแดงอู้สุดยอด อะไร คือแต่บาทแหลก หม้อขาดขาดคือเก่าแล้วครับอือ อุ้ย มาแล้วครับมาแล้ว ตัวที่สองครับ ย้อนตาโล อ้าวปลาหมูปลาหมู ปลาหมูกับมา หมูกับมาแล้ว มีแต่ปลาแสบๆนะครับ มองขาดขาดขาด <laughs> เอา ตัวใดมันถือจังเอามัน ทำเวลาอยู่ครับโทรศัพท์ตัดต่อบ่ได้ หน้ามันขึ้นครับพี่เหยื่อกะลาย บ่ได้ใส่ทั้งนอกใส่ทั้งใน เลยบ่ค่อยถือปานใด ใส่แหละมีดละบาดนี้ โอ้ มีดแล้วบาดนี้ เอามาอีกแล้วตัวหนึ่ง ปลาหยังวะ ปลาบางๆ อ่าโดนกัดครับ แสดงว่ามีแนวมาเห็ดมันอีกแล้วอาจจะเป็นตะภาพน้ำ อ้าว ปลาหยังวะ โอ้ปลามากครับ ของแสบเลยครับมาเห็นแล้ว ปลามากๆแล้ว อ่าตัวนี้ ปลาปาก ปลาปากไก่หน่อย ปลาหยังปลาซิวหน่อยเขายังถือ ปลาคุยล่าม โอ้ยปลาซิวก็ยังถือเลย ปลาย่อนครับปลาย่อน ย่อนปลาหมังม่างแสบๆเลยครับ เอา ปลากระทิงก็มีครับพี่น้องครับ ปลาหลาดปลากระทิงครับ เอา ไปเท่านี้ก่อน ยังอีกหลายเติบอยู่ นะอีกก่อนจักหน่อยสุดท้ายแล้วบัดนี้ เอา เอามากๆครับ มากๆมาถืออยู่หาด สองตัวโอ้มีอีกมีรุ่นมีรุ่นอีก <laughs> สาม ตัวนี้ปลายังวะไปแต่ปลาบางๆสี่ตัว อ่าเบิดล่ะ ตื่นตื่น อืม อึบ เอา โอ้ปลาก็ได้ ว่าท่านปลดอยู่ <laughs> อ่ะ อันนี้ก็หลายเติบครับ ทำเวลาฟ้าวหมานอยู่ครับมื้อนี้เอา สิได้เอาไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณครับทุกกำลังใจนะครับเด้อทุกการติดตาม เดี๋ยวจังพบพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ